อยากเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม เราอยากรักกันมากกว่าเดิม คืนนี้ลูกขออธิษฐานให้ความฟื้นฟู เราอยากเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม เราอยากรัก
ล่าสุดค่ะพี่ๆเขมรบอกว่าอยากเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม เรากลับมารักกันเหมือนเดิมว่าซ่านค่ะพี่ๆให้คนไทยเนี่ย ให้ไปกลับเป็นพี่น้องเขมร คือเก่าโอ้ยคนไทยเขา ไม่ได้เป็นพี่น้องกันตั้งนานแล้วกับเขมรเนี่ยเออคนคนไทยเขาไม่เอาแล้วจ้าไม่ใช่ว่า เออคุณหลงตัวเองอยู่ไหมอืม คนไทยนะ เขาไม่ยอมกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรอกแล้วเหมือนเดิมที่ว่าเนี่ยเขาก็ไม่เคยเป็นพี่น้องกับเขมรนะคะคือยังไงก่อนสาว แล้วพี่ๆคนไทยล่ะคะคิดเห็นว่ายังไงคอมเมนต์ด่วนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อ อ่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังสาวเขมรเนี่ยเนาะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยนำเนเลอร์จากพี่ๆนะคะ หูซึกจังไหนจากพี่ๆเมื่อสาวเขมรนะ บอกว่า <laughs> เราคือพี่น้องกัน นะ แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมบัสซาน อ่ะหนูหนูว่าน่าพี่ๆน่าจะบอกว่า ฉันไปเป็นพี่น้องกับเธอวันไหนเออตอนไหนอืม คำตอบพี่ๆใช่ปะ <laughs> อันนี้เรานะ <laughs> เออนะคะพี่ๆคือ เขาคิดเองเออเองแล้วก็เขาสำคัญตัวเองเกินไปหรือเปล่าว่าคนไทยเนี่ยรักเขมรโอ้โห ทำเจ็บแสบกับประเทศไทยขนาดเนี้ย เออ จะให้กลับไปรักเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือว่าเนี่ยตอนไหนคนไทยไปรักตอนไหนก็งงสิคะเออ <laughs> งงงงมากค่ะพี่ๆคือเรื่องของเรื่องเนี่ย เราอะนะคะเออบ้านแฟนเนี่ย ติดชายแดนค่ะพี่ๆหลายคนก็จะสงสัยเอะใจเนาะว่าทำไมน้องการ์ตูนเนี่ยเข้าข้างแต่ไทยเออหนูก็เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบบางกลุ่มค่ะนะคะเฉพาะบางกลุ่มคนลาวที่เขาแบบอืม ชอบแซะเราที่ไม่ชอบเราค่ะพี่ๆนะคะเขาบอกว่าอือ อย่าพูดเลยเออ เออชอบเข้าข้างแต่ประเทศไทย คือ บ้านเราอยู่นะคะติดชายแดนแต่ว่าก็ห่างหลายโลอยู่อืมแต่เราก็ไม่ประมาทกับเขมรนะคือบ้านเราเพิ่งสร้างใหม่ค่ะพี่ๆคือหนูก็ เป็นห่วงไงเพราะว่าพ่อพ่อแม่ฝั่งฝั่งฝั่งเออฝั่งแฟนอะนะพี่ๆก็ พ่อแม่ก็อายุเยอะแล้วเนาะก็เป็นห่วง แล้วก็บ้านด้วยค่ะเพิ่งสร้างใหม่เลยยังไม่เสร็จกำลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะกำลังจะตีฝ้าแล้วก็ทาสีเนาะ เราก็ห่วงสิเออทำไมจะไม่ต้องเออไม่ห่วงแล้วทำไม จะจะไม่พูดเลยเหรอไม่ต้องพูดเลยเหรอเออนะคะพี่ๆคือหนูอ่ะก็ศูนย์อยู่เด้เออบางคนน่ะบ่เข้าใจหนูก็แบบว่าเป็นหยังเจ้าคือมาเข้าข้างไทยแท้เออฟังฟังข่าวแต่ข่าวเออฟังเดียวบ่มันบ่แม่นจ้ะ เห็นแต่แรกแล้วว่าเขมรเนี่ยโจมตีมาก่อนอืมและก็ จุดจุดประสงค์นี่ของเขมรเนี่ย มันสิเอาเฮือนประชาชน เขาบ่ได้แบบโฟกัสใส่ค่ายทหารหรือว่าโฟกัสเออโฟกัสที่ทหารนะ เขมรเนี่ย มัน มันแสบมันดินแบบ โจมตีใส่เฮือนประชาชนเด้อเด้อเบิ่งเสียหายตั้งหลายหลังแล้วเอออันนี้ก็เห็นอกเห็นใจประชาชนคนไทยเพราะว่า เขาแบบ กว่าสิสร้างเฮือนขึ้นมาได้แต่ละหลังมันยากเลยค่ะเออนะคะอืมนี่แหละค่ะ นะต่อไม่ให้มีว่านอยู่เอ่อชายแดนหรือว่าฝั่งศรีสะเกษ เราก็จะพูด ใส่เขมรแบบนี้แหละค่ะ อืม แล้วจะทำไมคะ เออนะคะพี่ๆคนไทยเพราะว่าเราก็ รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขมรเนี่ยเป็นฝ่ายบุกก่อนเริ่มก่อนโจมตีก่อนเพราะคนไทยเขาไม่อยากมีสงสงครามตั้งแต่แรกย้ำคนไทยไม่อยากมีสงครามเลยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะอืม คือพวกคุณอะปิ้นป้อนกระร่อน อยากจะทำอยู่นั่นแหละสงครามอะไรก็ไม่รู้ ชอบจังเลยฮุนเซนเนี่ย นะคะแล้วจะบอกบอกว่าไทยกับ เขมรคือพี่น้องกันโอ้คนไทยก็ยังไม่เคยพูดเลยนะอ่ะ จะให้เป็นพี่น้องกันได้ยังไงเมื่อคนไทยหลายบ่อยขนาดนี้มาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
รบแพ้หรือรบไม่แพ้ ไอ้คนที่ตายที่มึงบอกว่าตายอยู่ตรงนั้นน่ะคนของกูหรือคนของมึงเพราะมึงคนของมึงอ่ะเดินข้ามสะพานมาเลยนะเว้ยแล้วก็มาเจรจาประเทศไทยตบหน้าพวกเปี้ยพวกเปี้ยเปี้ยแล้วก็ขยำกระดาษพวกมึงอ่ะทิ้งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกกูเนี่ยจะไม่ใช่สยามเมืองยิ้ม ต่อไปถ้าเกิดประเทศไทยหยุดยิ้มให้กับเขมรมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเจรจาเพียงแค่สามสิบห้านาที อืมแล้วก็เดินออกไป ไอ้ควายไอ้ฮุนเซนมึงอยากจะหยุดรบหยุดยิงเพราะมึงพ่ายแพ้มึงไปต่อไม่ไหวอ่ะมึงกรุณาคานเข่าเข้ามาเลยแล้วมาบอกทหารประเทศกูว่ามึงจะถอนกำลังออกไปแล้วตรงไหนกูยึดได้ของกูหมดไอ้ส้นตีนแพ้แล้วมึงยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอมึงนี่มันไอชาติหมาจริงๆคนของมึงตายไปเท่าไหร่แล้วกูจะบอกอะไรให้มึงนะไอ้ฮุนเซนอาวุธที่ประเทศไทยมีน่ะสามารถที่จะทำลายประเทศมึงได้ทั้งประเทศแต่เขาไม่ทำเขาสงสารเขาสมเพชประเทศขอทานอย่างพวกมึงมึงยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอจนถึงป่านนี้แล้วนะมึงควรจะบอกความจริงให้ประชาชนมึงได้รับรู้แล้วนะว่ามึงเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะไปต่อมึงต้องพอเท่านี้ถ้าไม่งั้นพวกมึงตายดับแนวหมดประเทศ เฮ้ยเฮ้ยฝากไป
โอ้โห พี่ๆหลาสัใจมากค่ะ อันนี้ชอบชอบเลยนะคะ คือแบบ หลาแบบ <laughs> แต่ยังไงก็บอยไม่สำนึกหรอก เออ บอยเนี่ย บอยกับฮุนเซนเนี่ย ด่าให้ตายก็ไม่อันนี้หรอกค่ะพี่ๆ ก็ไม่สำนึกก็ไม่รู้จักแบบ อะไรผิดอะไรถูก เออ นี่แหละค่ะ เขมรบอกว่าสาวเขมรบอกว่า ไทยกับเขมรเนี่ยคือพี่น้องกัน รักกันเหมือนเดิมได้ไหม จะให้รักกันได้ยังไง คนไทย <laughs> เขาด่าเดะตุ้มเป๊ะขนาดนี้ นี่หรอความสัมพันธ์ค่ะ สาวเขมรความสัมพันธ์แบบนี้หรอ คุณคิดฝ่ายเดียวหรือเปล่า ฝ่ายประเทศไทยเขายังไม่อันนี้เลยนะ เขาจะกระทืบเธอด้วยซ้ำอืม จะมาเป็นพี่น้องตอนไหน เออ แล้วไปเป็นตอนไหนนะ อันนี้ไปคิดดูไต่ตองให้ดีกว่านะ แล้วจะมาบีบน้ำตาลาม่าว่าเออไทยนี่เริ่มก่อน ประเทศเรานี่น่าสงสารไม่มีอาวุธใหญ่ๆไปจะไปโจมไปโจมตีประเทศไทยได้เลย อืมเดี๋ยวก็ได้มาอีกค่ะพี่ๆว่าฮะประเทศไทยเนี่ยมีอาวุธครบเครื่องครบครันโจมตีเขมรอืม ที่ไหนได้เจ้าบีบให้ไทยนี่ต้องใส่อาวุธหนักจ้ะและขอบอกเลยเลยทหารไทยนี่ล่าสุดได้ยึด ทุกพื้นที่ ของคนไทย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะสาวเขมรจำไว้นะ คนไทยเขายึด เอ่อพื้นที่ของเขาคืนแล้วค่ะ อืม นะอันนี้ทหารไทยโคตรเก่งเลยค่ะพี่ๆขอเป็นกำลังใจให้เอ่อทหารไทยทุกคนนะคะอืมขอเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะนี่แหละค่ะพี่ๆคนไทยยังไงก็คือคนไทยคือมีน้ำใจใจดีนะคะ คือเขาไม่เริ่มก่อนแน่นอนเพราะคนไทยไม่อยากมีสงครามตั้งแต่แรก เนาะ สาวเขมรไม่ต้องพูดไปไปพูดกับฮุนเซนหนูเออไม่ต้องมาบีบน้ำตาให้คนไทยดู น่าเบื่อค่ะพี่ๆอ่ะค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆถ้าดูคลิปนี้จบเนาะ ถ้าเจออีกซ่องของหนูอีกซ่องหนึ่งนะคะ จะเป็นซ่องสำรองน้องการ์ตูนสะใภ้ศรีสะเกษฝากเข้าไปทักทายแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ